สวัสดีครับเนี่ยร้านประเสริฐการช่างนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูวิธีติดตั้ง คอสปริงครับตอนแรก เรามาตัดอันนี้ออกก่อนเนี่ย ตัดจากประมาณช่วงเนี้ย ห่างจากนี้ประมาณ1 นิ้วเนี่ยห่างจากฉากเนี่ย1 นิ้ว 1 นิ้ว แล้วก็วัดจากนี้มาก็ประมาณสัก16 เซน นะ16 เซน แล้วก็ผ่ามา สูงเนี่ยประมาณสัก5 เซน เนี่ยผ่าอย่างนี้ก่อน เพื่อที่จะยึดน็อต ให้มันเข้ากับตัวนี้ตัวในเนี่ยมันจะ มีรูเก่ามันอยู่ ในตรงนั้น นี่เนี่ยมันจะมีรูเก่าอยู่ เยชบเสือได้จอม นี่จะมีรูเก่าอยู่นี่ขันเข้ากับรูเก่าเนี่ยนะ เนี่ยมันจะมีหน้าแป้นไอตัว คอสปริงเนี่ยหน้าแป้นตัวเนี้ย เนี่ยเข้ารูตัวนี้ เนี่ยมันจะอยู่งี้ เอาต้องเอาเดี๋ยวประกอบให้ดูเดี๋ยวประกอบให้ดู อันนี้ยัดนี่เข้ามา เพราะว่าอันนี้เราต้องเชื่อมนี่ก่อนเนี่ยเชื่อมฝั่งนี้เนี่ยเชื่อมตัวนี้ เชื่อมตัวนี้แล้วก็เชื่อมไอ้หูตัวนี้มันจะมีมาให้ครับเนี่ยเขาจะมีมาให้เนี่ยหูเนี่ย เราเชื่อมตัวนี้ก่อน แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ใส่ไปแบบนี้ก่อนอ่ะ แล้วก็ประกอบ ประกอบนี่ไปประกอบเข้าไปปุ๊บ อันนี้หันนี้มาก่อน นั่นแหละให้มันอยู่งี้ นั่นแหละให้มันอยู่งี้ ดันเข้าไป แล้วก็เลื่อนนี่เข้ามา ว่านี่มันตั้งได้มันยืดไปนู่นได้ตั้งแล้วก็ใส่สลักเอาสลักมาใส่ดูอ่ะ เนี่ยประกอบง่ายๆครับ นั่นแหละ นั่นแหละใส่สลักเข้าไป เดี๋ยวช่างตอง กำลังทดสอบให้ครับ อันนั้นตั้งนะครับอันนี้เกลียวนี่ตั้งได้ครับตั้งให้ ใส่สลักตัวนี้ เข้าละ เข้าไหม เข้าอยู่มันบิดไง อ๋อกูต้องกดลงเองตีลงหน่อยมันกระดกขึ้น ใส่ ตรงไหม อันนี้แย่กัน อย่างเงี้ย โอเค ตั้งยาตุยะสัน นี่ ตัวยาทมหัวเจียใส่อย่างเงี้ย ใส่งั้นแหละใส่สลักอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ยึดติดกับไอตัวด้านในนั่นแหละครับหมุนน็อตเข้าไป หมุนน็อตเข้าไป อันนี้ก็ตั้งระยะเอา ตั้งระยะเสร็จก็ล็อกเราจะเอาขนาดไหนเนี่ยตั้งให้มันล็อกอย่างเงี้ย ปุ๊บล็อกปุ๊บนะอันนี้ก็ไหนอ่ะน็อตนี่ขัน เนี่ยมันจะมีขันตัวนี้ ปุ๊บแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกตั้งให้แข็งให้อ่อนก็ตั้งตัวนี้เอาเนี่ย ปรับตัวนี้เอา นี่แหละติดตั้งง่ายๆครับไม่ยาก นั่นแหละ มีเชื่อมตัวนี้ กับตัวนี้ แล้วก็เขาจะมีเหล็กแผ่นเสริมตรงนี้ให้นี่มีเหล็กแผ่นเสริม เนี่ยเสริมตรงนี้ให้มันแข็งเพราะว่าตัวนี้มันบางไง ใส่ยางไอ้ข้างล่างนี่ใส่ยาง ล่างตัวนี้ใส่ยางก็จะมียางไปให้แผ่นยางให้ ใส่ข้างล่างไอ้ตัวนี้แผ่นนี้ ใส่ตรงนี้แล้วก็เชื่อมเนี่ยเชื่อม แค่นั้นแหละติดตั้งง่ายๆครับ มีเชื่อมอยู่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ แผ่นยางนี่รองไว้เฉย รองไว้เฉยเนี่ยแผ่นยางนี่รองไว้เฉยแล้วก็อันนี้ยึดน็อตติดกับตัวนู้นตัวนี้ น็อตตำแหน่งเดิมมันแหละระยะเดิมมันกับไอ้ตัวลูก ป้อน นั่นแหละตำแหน่งเดิมมันก็มีแค่นี้แหละครับติดตั้งง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไร เราใส่นี่ก่อน อันนี้ประกอบอันนี้ขันอันนี้ก่อน ให้มันห้อยอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเลื่อนมาเข้ากับหูนี่ ถ้าเราใส่อย่างนี้เลยมันจะยากใส่ยาก อันนี้เราก็ปรับอันนี้ให้มันลอยขึ้นได้ ให้มันเข้ากับหูตัวนี้ เนี่ยหมุนอันนี้ ถ้าเราหย่อนลงมันก็ตกลงมานี่เนี่ยหูเนี่ย เพราะว่าเราตั้งหูนี้อยู่